อย่างเรื่อง
เงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นจากการที่จะมาเติมได้จนกระทั่งม็อบเต็มถนนจุดติดเนี่ยจะเป็นเรื่องประมาณไหน
จุดติดอะ
ผมว่าเรื่องไม่ยอมติดคุกสักวันเดียวเนี่ยแหละ
อืม
เรื่องอภิสิทธิ์ชน
อืม
เรื่องสองมาตรฐานจนกระทั่งไม่มีมาตรฐานเลย
อ่าฮะ
ถ้าความจริงบางประการที่ผมพูดว่าสมมุติว่ากล้องที่วงจรปิดโรงพยาบาลตำรวจมันกู้ได้
ครับ
หรือภาพอื่นใดมันออกมานั้นและคนเห็นว่ารับไม่ได้
ครับ
ว่านี่เป็นการขัดพระบรมราชโองการ
ครับ
เรื่องนี้จะกลายเป็นชนวนใหญ่
อ่าฮะ
นะครับไม่ใช่เรื่องดิจิตอลวอลเล็ตเพราะว่าคนหวังครึ่งไม่หวังครึ่งอยู่แล้ว
อืม
นะครับว่ามันจะเป็นไปได้
อ่า
แต่เรื่องนี้พี่ตู่มองว่าจะไม่เกิดถ้าดีลราบรื่น
อ่า
ถูกต้อง เพราะขนาดนี้ผมเองก็ได้ติดตามข่าวสารเนี่ยนะครับคนที่ไปดิวเนี่ยเขาก็ คอวางไว้บนเขียงเหมือนกันเพราะเขาต้องมีความรับผิดชอบเพราะไปตกลงกันแล้วทีนี้เนี่ยฝ่ายนี้ก็เสียอย่างเดียว อีกฝ่ายหนึ่งก็ได้รับอย่างเดียวนะครับและก็ทำท่าจะยืดในเวลาที่จะต้องคืนมานะครับดังนั้นผมเองก็เห็นว่าการปฏิบัติการเขาก็คงจะต้องรู้ว่าคู่ที่ดิวเขาเป็นใคร
ฮะ
เพราะฉะนั้นการรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานต่างๆระหว่างทางนั้นนะครับเขารู้ว่าเขาจะต้องจัดการกันอย่างไรคือหมายความว่าข่าวว่าจะปรับลากไปถึงพฤษภาซึ่งเป็นเดือนที่อัยการนัดนายกทักษิณ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่ามันยังไม่สมเหตุสมผลว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่นะครับเพราะว่าจะเป็นการทวงดิวกันอยู่นะครับถ้าหักดิวกันก็สั่งฟ้อง
อืม
สมมุติไม่ได้ประกันตัว
ครับ
เห็นไหมหรือแม้แต่กระทั่งว่าเอา ยังไม่ชัดกึกกักกันอยู่ก็ขยายเวลาต่ออีก
อืม
หรือว่าตกลงกันเรียบร้อยนั้นดิวขายขาดยกแผ่นดินให้กันก็สั่งไม่ฟ้องเลย
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันยังเป็นความเสี่ยงอยู่
ครับ
เพียงแต่ว่าการหยิบยกเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยประโคมโหมข่าวเนี่ยแล้วก็เสนอโผบางโผเนี่ยนะครับดังถึงขั้นผมก็ได้ยินว่า
การปรับครม.
เอาตำแหน่งนายกไว้ตำแหน่งเดียวก็ยังจะยอมกันอยู่เลยนะครับที่เหลือมีความประสงค์จะยกให้กันอยู่เลยแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาฟังทะลุหูซ้ายทะลุหูขวากันอยู่
อืม
<laughs> ที่เป็นคู่ที่ดิว
อ๋อเหรอฮะนี่ล่าสุดคือถึงขั้นบอกว่าเอานายกไว้ตำแหน่งเดียว
กันด้วย ครับ
ครม.เอาไปทั้งหมดเลย
ถูกต้อง
ก็ไม่ยังไม่โอเค
ก็หมายความว่านะครับดีลไว้อย่างไรก็ต้องเป็นแบบนั้น
อืม
นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับคู่ที่ดีลกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืมอืม
เขาจึงจะต้องเขาต้องคำรามเสียง
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าความอับอายทั้งหมดก็อยู่ที่เขาไปเจรจาและเกิดความเพลี่ยงพล้ำและช่วงที่ผ่านมามันก็เกิดกระทบกับทุกภาคส่วนคือหมายความว่าถ้าท่านนายกทักษิณท่านเข้ามาเนี่ยนะครับท่านเข้าคุกป่วยท่านไปโรงพยาบาลตำรวจหายป่วยท่านก็กลับเข้าคุกนายกยิ่งลักษณ์กลับมาง่ายเลยนะ แต่พอไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี่ยนายกยิ่งลักษณ์ท่านเพิ่งอายุ57นะมันจะป่วยแบบช่องทางนี้นายกทักษิณเข้า75นะ
ครับ
มันจะไปใช้ช่องทางเดียวกันไม่ได้แต่มันมีอีกช่องหนึ่งระเบียบที่ออกวันที่6ธันวาคมปี66อ่ะที่ใช้บ้านแทนเรือนจำคุมขังผมว่าให้ดูในช่องนี้กันเอาไว้
อืม ครับ
เพราะว่าโทษสุดท้ายของนายกยิ่งลักษณ์ที่เหลืออยู่ณปัจจุบันคือโทษ5ปี จากคดีจำนำข้าว
เมื่อไหร่ที่พี่ตู่คิดว่าดีลจะไม่เป็นไปตามนั้นแล้วก็มีการหักเดียวกันสักเมื่อไหร่
คือเราต้องดูเนี่ยนะครับผมว่า deadline คือวันที่ 29 พฤษภา
29 พฤษภา
มันก็มีคำตอบทุกอย่างแล้วแต่ก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลถูกยุบไปล่วงหน้าแล้วนะและเนี่ยนะครับวันที่ 29 ก็จะเป็นคำตอบนะครับซึ่งเราอาจจะเห็นก่อนเช่นว่าวันที่ 20 อาจจะเริ่มเห็นแล้วนะครับถ้า 20 ยังไม่เห็นนะครับวันที่ 29 เราก็ต้องเห็นอะไรบางอย่างอย่างที่ผมบอกว่าถ้าสั่งฟ้องแปลว่าหักกันแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ดูปปช.จะชี้มูลนายกเศรษฐาหรือเปล่ามันก็จะเรียงเป็นโดมิโนเห็นไหมดังนั้นเนี่ยนะครับเดือนพฤษภาอย่างไรก็มีคำตอบว่าเนี่ยนะครับดิวแบบขายสัมปทานขาดนะครับยกแผ่นดินให้ไปหรือว่าหักกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นทางเลือกที่เห็นกันอย่างชัดเจนกันภายในเดือนพฤษภาคม